สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม AREA นะคะ ซึ่งโปรแกรม AREA นะคะจะนำไปใช้ในการหาพื้นที่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม AREA นะคะ วิธีการนะคะให้เรากดเข้าไปยังเมนูค่ะ จากนั้นนะคะเข้าไปยังโปรแกรม AREA นะคะ โดยกด Enter ค่ะ กด Enter เข้าไปนะคะ โปรแกรม AREA นะคะจะมีวิธีการใช้งานอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลภายในตัวกล้องนะคะ เราสามารถกดโหลดนะคะ เพื่อนำข้อมูลนั้นมาใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะจะเป็นการยิงเช็คหน้างานเลยนะคะ ก็คือยิง โอ บี เอส นะคะ โดยคลิปนี้นะคะ เราจะสาธิตวิธีการยิงเช็คหน้างานเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เรานะคะเล็งตัวกล้องไปยังจุดแรกค่ะ จากนั้นกด โอ บี เอส นะคะ กด Matcher ค่ะ ค่ะ กดตกลงนะคะ หรือว่ากด เอฟ สี่ โอเคนะคะ จากนั้นนะคะ เล็งตัวกล้องไปยังจุดที่สองค่ะ ต่อไปให้กด โอ บี เอส นะคะ กด Matcher ค่ะ กดโอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ยิงไปจุดที่สามค่ะ กด โอ บี เอส นะคะ ค่ะ กดโอเคนะคะ เพียงแค่เรายิงนะคะ สามจุดนะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะขึ้น ตัวคำนวณมาให้เรานะคะ เราสามารถกดคำนวณได้เลยนะคะ ไปกดไปตรง เอฟ สอง นะคะ เราก็จะทราบค่าพื้นที่นะคะ หน่วยนะคะจะเป็นตารางเมตรค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเทสตัวกล้องนะคะ แล้วก็เข้ามาดูสินค้านะคะ ได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านเรานะคะจะตั้งอยู่ใน Mac Value คลองสองนะคะ หรือว่ามาไม่ถูกยังไงนะคะ สามารถโทรสอบถามนะคะ เส้นทางได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์นะคะ ได้ที่ แอท ไซน์ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ